เราอยู่ทั้งนั้นนะเพียงแห้งหลายตะกี้ประจำคอยกินผู้เดียวทั้งมือ กลายขึ้นไปเย็นกินกลับลงมาเย็นกิน <laughs> เดียวนะ
ฟังนี่ลงหรือวะ
ลง นี่แต่บางมันเล็กบางนี้มันเพียงว่าเขาถึงบ่ลงไปเพียง เพียงว่าซื้อซื้อเครื่องขาดกัน มันจะเป็นผงลงไปซื่อ
ฟังพุ่นบ่
อืมเป็นผงวางเป็นมนที่ต่ำ
มนล่ะ ไอ้เจ้าพาเด้เบ้มัน
ลงจังหน่อยก่อนจะลงไปขันเอามัน
มันบุดขี้ตมอะ มุดดีไซน์เหรอ
บ่ถ่าให้น้ำแห้งใช่ไหม
เอา เริ่มแล้วครับ เริ่มสูบแล้วสระนี่สระใหญ่ครับผมโอ้ ยาวพร้อม ครับ เครื่องสูบน้ำ ดับเบิลยู บี สามสิบ เอ็กซ์ พี เนาะ Honda จวดอย่างเดียวครับ ยังสิบกได้ซ้ำใดสาบักไง ตอนนี้สูบไปแล้วประมาณยี่สิบนาทีครับผม มารอลุ้นกันโอ้บรรยากาศ เนี่ย บกลงไปประมาณอ่า นี่ครับผม ประมาณหกสิบเซนแล้ว สายยาวครับผมโอ้น แต่ว่าไม่ค่อยเลิกคนไหน ที่เลิกช่วงนี้ เอาล้อรุ่นกันครับผม รอรุ่นรอรุ่นรอรุ่น ก็ดังไฟแล้วบ่ฟังคน บกเร็วอยู่เลยเนาะ
ฮะ
บกเร็วอยู่เลยเนาะเพราะดูกำลังเข้าเครื่องไหม
อืม ที่คือบกซับได้ว่าดิบ่ฮู้กัน
สิบกอยู่ดอกเพราะว่าน้ำบ่ค่อยออกบ่อะไร
อืม
แต่ก็น้ำ
กว้างเติบอยู่เด้
กว้างอยู่แต่ว่า
อืม
แต่ว่าน้ำมันตันละมั้ง แต่ว่าน้ำใสเยอะหรอ
ไปอยู่
ใสน้ำบอกบ่บ่
บนออกอยู่ดอกทางบ่ ที่ว่าหลายปั่นหลายสะพานบ่
เอียง
ที่ว่าที่ออกบ่ออกบ่หลายก็สายสะพานอยู่
นี่นี่บ่
อืม
ไม่ก็สาหินเนาะนี่อันสามันพังเลยสิไปใส่
หลายหิน สายมันพังอยู่ เอาเองวะ
ปลาดุกเวดไหล โอ้ดังไฟแล้ว เฮ้ยสวัสดิ์ลงเลยบ่เด้อ เออเออเออ
เคยฟ้องแต่งโตเศร้า
<laughs> ผู้ใดก่อนพ่อใหญ่ ลูกเคยผู้ใดก่อน ลูกเคย ผู้ใด
เฮ้ยพี่ตีน่ะ รู้จักเคยพี่ตีวะ
เออ มีแต่ลูกอ๋อเบานั่นนะ เบาใหญ่นะ ฮะ เบาใหญ่เฮานะ โอ้ย แต่งตัวไม่ใช่เหรอเว้ย เอ้า
เอาอยู่บ่เวียง บ่บ่ ห่วย
พอแล้วเขาเอาแล้วเขาจับละ
ขาดกระดอเดียว ขาดกระดอเอาถิ่มมัน ไม่รู้เว้ย ขาดกระดอเอาถิ่มมันเวียง
ปลาปลาดุกบักหลายหนึ่งมาดิ
แล้วเขานี่มันลุกผู้ไหล
อืมงานอยู่สานี่ปลาดุกไหล
มันเข่าเครื่องแล้วพุ่น เข่าหูแล้ว